สวัสดีครับผม พามาจอบบอนครับผม ทีมงานกำลังเลิกงานครับผม ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามนะครับ มาจอบเบิงยำแรงพ่อได้ปนบ่ครับผม <laughs> จะได้สักตัวไหมนะฮะ เลิกงานมากก็หาแนวกินแรงครับผม ไปลุยกันเลยนะฮะ จวดๆแฮ่ สวัสดีตุร ปลาข้าว เออ ปรับเท่าบ้องรัวปลาข้าวโนบ้านเจ้าเฮย ปลาข้าวคลอดแห่ นะปลากดหรือปลากระเยง <laughs> มีสามทมุมเหมือนกันบ่ โอ้ยับยืนเดินอากาศ ตัวใหญ่เติบ <laughs> ทบเยอะโกนเต้งบ่อู้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ตาฤาษีติดแล้วครับผม ได้ยินแต่เสียงตุตุรตุตุร ติดอะไร ติดเมฆเหรอ โอ้ติดกิ่งไม้ <laughs> คลิปนี้บ่ค่อยได้พาครับผมฮะเสียงแหบเสียงแห้งบ่ค่อยสบายครับผม โอ้ติดกวลบ่ อาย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 า อะไรซอปลาข้าว ตัวอะไรเดินปลาข้าว
นี่
ยี่
ปลาข้าวตัวหนึ่งแล้ว
ปลาข้าวตัวหนึ่งแล้ว อายา
แค่แค่ติดกวลนะ
อันนี้แค่ติดกวลวะโอ้เหนื่อยใจเหลือเกินน่าจะลายตัว <laughs> ธรรมดาที่ไหน ไหนปลา หืม นุ่นบอกอะไรปลาข้าว ปลาข้าวบน เงี้ มีการนั่งจุ่มน้ำอีก แหสีม่วงมันจะได้กี่ตัว อิสาลงไปอย่างดีไม่ยอมงมเลย เอ๋ ก็สเตียบสเตียบ
งานงานที่จะมางมหนึ่งเลย
เอ็นเหรอ เฮ้อเฮ้อปลาอะไรไอ้ยะ ปลาอะไรดิน ปลาอะไรดินปลาขาว
ปลา ขาวและปลาตะโนด
ปลาตะโนดโอ้ปลาเพลตะโนดอู้ปลาขาวสองสามตัวสี่ตัวเลย ไอ้ยะ
ไหน
อู้สองตัวสวยๆอู้กระจกเท่ ไอ้ยะ โอ้ว่าแต่มนุษย์ธรรมดาตัวนี้
นี่โอ้ปลาตะโนดกับปลาตะโนดสองตัว
โอ้ปลาตะโนดด้วยปลาตะโนดสองปลาขาวสอง
เออ เออ
ไอ้เยอะ
รวมเป็นหาตัวแล้ว
เลยเป็นหาตัวแล้ว <laughs> โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน เออเขาได้ปลาขาวตัวใหญ่สองตัว เออว่าแต่มนุษย์ธรรมดาตัวนี้ เฮ้เฮ้
หืมแค่แค่ลองดูเฉยๆเออ
โอเคลองดูเฉยๆโอ้กระจอกเท
ถ้ามีลีเคยน้อยบ่
ทาวิลีเคยน้อย อ
เออี ตัวใหญ่กว่านี้อีก
<laughs> อะไรใหญ่ <laughs> เพลตโนดเหรอ
แค่ข้างนอก
<laughs> เพลตโนดใหญ่กว่านี้อีก
อืม
โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน แหม นี่มาดูมาดูปลาข้าวนี่ ตัวเคยน้อยอ่ะนี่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 หนึ่งนี่นี่นี่หนึ่งตัว
นะ เออ
ในอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะมิน
นี่อยู่กับท่านเนาะ
อยู่กับธนะวะวันนี้
เออ
นี่โอ้โห
นาเวีย
นี่เอ
กนุย้ไม่อ่ะนู
ยโอ้นี่อีกตัวหนึ่งโอ้ไอ้นั้นไม่ใช่ตัว <laughs> นี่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 สองตัวโอ้ธรรมดาที่ไหน
เออ เอา อยู่กับท่านเนาะแล้ว
เอออยู่กับธนะแล้วเออโคลดเลยนะฮะ
น
เย้
ี่
ยธรรมดาที่ไหน เฮ้ มานเติบนะฮะเออเบิ่งนี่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 
ได้หาตัวแล้ว
นี่ ไว้ไกลกว่านี้ใหญ่กว่านี้อีกเฮ้
นี่
ธรรมดาที่ไหน
มันเคยน้อยอะไรเนาะกนุยอ
<laughs> ไอ้ยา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  ตัวงามอยู่ใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวดอกโกน
เดี๋ยวดอกก้น <laughs> อย่า
นี่
อูได้กันเจ้า ไอ้ยายายา อูสไลด์วักชาก็ตัวฟอง ตาฤาษีได้ปลากระแยงแล้วนะฮะปลากระแยงตัวสวยๆ เออหวานหมักตรงกลางได้ปลากระแยงพอตะหมักอยู่ โอ้ปลากระแยงงามๆสวยๆเลย อย่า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  ธรรมดาที่ไหนนี่ เฮขี่กัน
โอ้ยเออเนี่ย
ดูตาซีจะได้กี่ตัว ขึ้นมาแล้วกระเจ้าตัวหนึ่ง อะไรสกัดเจ็บฮะ ได้ตั้งตัวหนึ่งแล้วมาว่าสงัดเจ็บอีก อาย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 าสอง
พอแต่แกบังนับนานครับ
โอ้ตัวสวยๆเลย อายายายาสาม
นู่
อาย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 า
สี่สี่ควาย
ขี่ควายด้วยอายา โอ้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 
โอ้ก็ต้องมัก บังทุกนานเลยจ้ะนู่
คืออยู่คืออยู่ วานหมักไว้ตรงกลางได้อยู่
นู่โยที่ตะเมานี่พวกนี้ โยตัวยัง
หีมาย่ออะไรเอาเฮขึ้นแล้ว
ขึ้นว่าเนี่ยบ้องมาใหม่
ไม่บอกเหนื่อยใจเหลือเกิน
ทางทางนี้เตะเลยลูกเตะ เฮ้ย อย่าร่างมันโดนเทียนะ
ได้ใส่ทุ่งอีกยื้อ ไม่ค่อยคุยเท่าไรเลยซองเฮได้หกตัว เออเหนื่อยใจเหลือเกิน <laughs> มีแต่ขี้ขวายเลยวะเออก้อนใหญ่ๆ
ไม่มา
เออ
เสิร์ฟเสิร์ฟเปิ้ง เย่ ไม่มีอะไรเลย มะพร้าวเราเทบอก
ปลาไรบึบบึบ
ต้นขา
ปลาข้าว
ต้นขาหายเลย
ปลาข้าวปลาข้าวหรือปลาอะไร
ต้นขาล็อก เฮ้
อะไรอือ
ปลาขาวตัวหนึ่ง
ปลาข้าว เฮ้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 
โอ้เห็นหน้าปลาแล้ว
ได้ยินเสียงอือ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  ธรรมดาที่ไหน
เป็นปลาเข่งเลย
ปลาอะไร
โอ้ปลาขาว
ปลาข้าวเยอะ ต้องพูดให้ยายๆหน่อยปลาข้าว ไม่ใช่ปลาขาวเลยจ๊ะ เอ๊ะ ปลาข้าวโดยตรงธรรมดาที่ไหนนี่
ไม่ที่ถูก
ตาฤาษีเห็นฝูงปลาข้าวไปแล้วไปแล้ว ฮะ ที่จำของตัวเองไม่ได้โอ้กระโจกเท่ โอ้มันไม่เห็นเชือกวะ เหนื่อยใจเหลือเกิน
มันไม่คือ เดิน โอ้เฮีย ต้องมือกรอมได้กับบ้านเหรอ ไหน มันไม่ช่วยให้เลยอะ พูดเลย
เฮ้เฮ้ได้ไรนะ ปลาโพ ไอ้กระบอยอีกแล้วโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน ครับผม <laughs> แรงแล้ว ห้าโมงกว่าแล้วครับสี่หกโมงแล้ว ได้ปลาขาวคนละสองสามตัวพอได้ปนอยู่ครับผม <laughs> ปนก็ใส่บกพริกประมาณโลหนึ่งพุ่นละครับ จังสิอิ่มกัน <laughs> เสียงแหบครับผมบ่ค่อยสบายโอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผมเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนโอ้ ธรรมดาที่ไหนชีวิต <laughs> ผ่านลมผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วครับรอบเดียวจบ <laughs> บ่ต้องท่าเทานะครับตอนนี้ก็ผ่านได้ <laughs> อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะฮะบ๊ายบาย
จ้า